ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่พักของวันนี้เรานะครับ อืม นี่เฮ้ อย่างเจ๋ง จบเลย ฮัลโหล โคตรโห ลมลื่นมาก อยู่ท่ามกลางน้ำตกนะครับ
ไหม
เราดูที่พัก ที่พักเป็นเหมือนรถบ้านนะ อืม อันนี้ก็เป็น อ่า อ่างอาบน้ำนะครับ นี่ ดูข้างใน นี่ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ นี่ นี่มี แอร์ด้วย มี มินิบาร์ด้วยนะครับ ตู้เย็นกาแฟติดกระติก อ่ากระติกน้ำร้อนนะครับ อันนี้ก็มี ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น แฉะโคตรเฟี้ยว ไง อ่า ที่นี่วรมัน ชื่ออะไรนะ
บีวัน
ที่นี่มอ <laughs> พูดผิดพูด ที่นี่วรมันบีวันนะครับผมดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ แนะนำ